Open the book, let your mind take flight. Pages of dreams in the soft lamplight. Each word a spark, each line a glow. Fuel for the fire to help you grow. Breathe in deep, let the calm surround.
ครับ ก็ต้องเป็นข้าวต้ม
Every answer here waiting to be found.
เอ่อ พี่อ๋อง วอเจอแล้วก็ เรียกวอแจ้งข้างบนว่าข้าวต้มได้พร้อมแล้ว
Step by step, you're building your way.
เขาจะลงมาทานกับเราไหม
Knowledge will guide you day by day.
เดี๋ยวน้องน้องชุดแม่ครัวข้างใน ยังต้องมีภารกิจทำอะไร อีกไหมครับ
Hands on the keys, let the rhythm guide.
น้องที่ช่วยทำครัวข้างใน
Every note a door
ถ้าเสร็จภารกิจแล้วเดี๋ยวออกมาข้างนอกด้วยนะครับ
that's open wide. Your thoughts align like stars in the sky, shining bright as the moments pass by. Breathe in deep, let the calm surround. Every answer here waiting to be found. Step by step, you're building your way. Knowledge will guide you day by day. Mistakes are stones that pave the path. Each stumble leads to a hearty laugh. The journey's long, but you're not alone. Each page you turn becomes your own. Breathe in deep, let the calm surround. Every answer here waiting to be found. Step by step, you're building your way. Knowledge will guide you day by day.
อีกสองถุงครับ อีกหนึ่งถุงครับหมดแล้ว เอาไปให้เด็กๆเลย ไปให้เด็กๆเลย ไปให้เด็กๆเลยช่างภาพเก็บภาพไปด้วยครับช่างภาพเก็บภาพไปด้วย เอายังไงดีเอาหันหน้ามาทางนี้ไหมหรือหันข้างหันข้างขวาไปหาช่างภาพช่างภาพอยู่
Open the book, let your mind take flight.
อ่าเด็กๆครับพวกเราหันหน้ามาทางนี้ครับเด็กๆครับพวกเรา
Pages of dreams in the soft lamplight.
หันหน้ามาทางนี้ ว่างที่ว่างที่
Each word a spark, each line a glow.
ที่ว่างครับที่ว่าง เดี๋ยว
Fuel for the fire to help
น้องๆเก้าคนนี้ เป็น
you grow.
พิเศษ ที่ที่ไปช่วย
Breathe in deep, let the calm surround every answer here waiting to be found.
ช่วย ที่ไปช่วยแม่ครัว พวกเรา ทานอาหารกันหมดแล้วก็ที่ข้างหลัง ทีม
Step by step, you're building your way.
ครัวครับทีมแม่ครัวของเรา ทีมแม่ครัวของเราครับ เชิญเชิญเชิญแม่ครัวหน่อยเดี๋ยวจะได้เห็นหน้าค่าตาแม่ครัวกันหน่อย
Knowledge will guide you day by day.
เดี๋ยวขอขอให้พี่ๆแม่ครัวดีกว่า เพราะอยู่กับเด็ก
Hands on the keys, let the rhythm guide.
สี่วันแล้วเนาะ แม่ครัวมาครับแม่ครัว
Every note a door
พี่เส เรียกแม่ครัวมาหน่อยพี่เสเรียกแม่ครัวมาหน่อย
that's open wide.
พี่วัน
Your thoughts align like stars in the sky, shining bright as the moments pass by.
พวกเขา คนลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นลุกขึ้นครับแต่คนลุกขึ้นมา
Breathe in deep, let the calm surround every answer here waiting to be found.
มา ยืนทำท่าแถวนี้ให้ตรงกับ แล้วแม่ครัวครบแปดป่ะแม่ครัวครบแปดป่ะ ไม่ครบเดี๋ยวเสริม กล่าวกล่าวขอบคุณ
Step by step, you're building your way.
เอาภาษาภาษาอะไร
Knowledge will guide you day by day. Mistakes are stones that pave the path.
ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณสำหรับ
Journey's long.
หนังสืออ่า ที่แรกก่อนกันเนาะเอ้ยหนังสือสหายเดินทางก่อนกันเนาะเอ่อให้เลยภาษาออลาก่อนกันก่อนเราภาษาที่เรามีที่ก็ภาษามีเมื่อมาที่เนี่ยดีดีภาษาก่อนกันเนาะ ภาษาที่ที่ให้เลยลือเห็น อ่าให้เลย มีภาษาให้เลยให้เราว่าเนาะแค่ว่าเนี่ยดื้อเมื่อกาก่อนละ
เห็น
ใน รอบหน้าอยากให้มาอีกค่ะเพราะว่า น้องๆ หรือว่าพวกชาวบ้านอะไรเงี้ยค่ะเขาจะได้ มีของอร่อยอร่อย
มีของอร่อยอร่อย
ใช่ค่ะน้องทุกคนอิ่มกันมากเลยสำสำหรับหนูที่อยู่ในครัว
อิ่มกันมากเลย หนูอิ่มน้ำหนักหนูขึ้นเยอะเลย
อิ่มตั้งแต่ จนจนตอนนี้ก็ยังอิ่มอยู่
ตอนนี้ก็ยังอิ่มอยู่ค่ะ
ใช่เพราะว่าหนูกินตั้งแต่แรก
หนูกินตั้งแต่มื้อแรกเลย
ใช่
ผมผมเริ่มคุ้นแล้ว
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ นะครับ ต่อไปนะครับก็อยากฟังอีกหนึ่ง
โดนทุกคนครับโดนทุกคน
คุณแอนนี่จะอยู่กับทีมช่างไฟอาคารนู้นนะครับ ก็ก็เป็นตัวแทน
ที่สหายเดินทางทุกท่านนะคะที่มามอบ ไฟให้กับโรงเรียนแล้วก็ ตู้แช่ค่ะเพราะว่าทางโรงเรียนได้ต้องการตู้แช่มาก เพราะถ้าเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ยค่ะ เราต้องไปรับอาหารจากข้างบนค่ะเราลงมาแล้วทีนี้ถ้าเป็นอาหารสดถ้าเป็นหมูหรือไก่พวกนี้ค่ะเราต้องมาอุ่นทุกอย่างเลยทีนี้ก็ดีใจมากที่ได้ตู้แช่แล้วก็มีไฟด้วยได้แสงสว่างด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ซื้อ เอาขนมหลายๆอย่างมาเลี้ยงน้องๆกับชาวบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีคำถาม
ครับ
เอ่อช่วยบอกเลยว่าวิธีเอาตู้แช่มายังไงครับ
ครูอย่าเพิ่งไปนะครับครู อ่า
ตู้แช่ตอนตอนเอามาเนี่ยค่ะ ช่วงนั้นนะฝนตกด้วยชาวบ้านขึ้นไปรับกันข้างบนแล้วก็
บนถนนโรงเรียน
ข้างบนที่ที่เป็นหลังคาค่ะ
ขอบคุณ
แล้วเอาลงมายังไง
แล้วก็เบรกลงมาตอนตอนตอนแรกนี่
ที่เรามาที่พาลงมาอันนั้นคือครูพาเด็กๆแล้วก็นักเรียน แบกตู้แช่ แบกตู้แช่ลงมา จากที่นะนี่นี่ตรงที่เรานอนนะ
ไม่ตอนแรกนี่
เพราะพิเศษนี่แหละ
จาก
ตอนแรกนี่พี่เขาบอกว่าเอาไว้ข้างบนก่อนก็ได้ค่อยลงมาแต่ว่าครูอยากเอามาใช้ก่อนก็เลยให้ชาวบ้านเบรกลงมาค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้ามีโอกาสก็มาเข้าอีกนะคะ
หวานเลยนะ หวานเลย
และอ่าสหายทุกท่านนะคะที่มาบริจาคของในวันนี้ก็ทางโรงเรียนก็ไม่มีอะไรจะขอบคุณนะคะนอกจากอ่าขอเสียงปรบมืออ่านักเรียนปรบมือให้กับคณะนี้นะคะปรบมือดังๆค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ว่าคุณยายก็พูดไปหมดแล้วนะคะ
ครับคุณแอนเดี๋ยวเพิ่งไป
ไปอีกแล้ว
นะครับน้องๆเขาก็ได้กันหมดแล้วคุณครูยังไม่ได้ก็ขออนุญาตมอบไว้เป็น เป็นสินน้ำใจให้กับครูติ๊กนะครับ มอบให้กับคุณแอนคุณแอนมานี้หน่อยครับ พี่วันครับพี่วันเชิญครับอ่าอันนี้ก็เป็นเป็นคนที่เสียสละดูแลนะครับดูแลน้องๆเนาะแล้วก็สิ่งที่โรงเรียนยังขาดอยู่อย่างเมื่อคืนนี้เราคุยไปก็คือเรื่องของพัดลม จะมีเจ้าภาพไหมครับว่า พัดลมตั้งพื้น
Each word a spark, each line a glow. Fuel for the fire to help you grow. Breathe in deep, let the calm surround every answer here waiting to be found. Step by step, you're building your way. Knowledge will guide you day by day.
Hands on the keys, let the rhythm guide. Every note a door that's open wide. Your thoughts align like stars in the sky, shining bright as the moments pass by. Breathe in deep, let the calm surround every answer here waiting to be found. Step by step, you're building your way. Knowledge will guide you day by day. Mistakes are stones that pave the path. Each stumble leads to a hearty laugh. The journey's long, but you're not alone. Each page you turn becomes your own. Breathe in deep, let the calm surround every
เป็นปลายตรงนี้แล้วกัน
มันคือใบไม้นะครับลายนิ้วมือเราคือใบไม้นะครับ
นี่นะครับ นี่
อ่า ต่อใบไม้กันครับต่อใบไม้กันอ่า
อ่าตรงไหนก็ได้นะครับ
อย่างนี้นะครับ ทุกคนนะครับทุกคนอ่าทุกคนนะครับคนละหนึ่งนิ้วครับ
เรียงแถวเข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลย
อ่าพี่
ครับ
อ่ะแถวฝั่งนู้นก็ได้อ่าเข้าแถวไปฝั่งนู้นพี่ต่อต่อไปอ่าพี่ต่อไปเลยครับต่อแถวต่อพี่ไปเลยครับต่อพี่ไปเลย อ่าขอหนึ่งลายนิ้วมือประทับไว้ให้ที่โรงเรียนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่กรอบแล้วมาติดไว้ที่นี่นะครับติดไว้ที่โรงเรียนนั่นคือพวกเราทุกคนนะครับคนละหนึ่งนิ้วนะครับเป็นใบไม้นะเป็นต้นไม้ครูวาดมาให้นะครับแล้วก็ นิ้วของเราประทับอยู่ที่โรงเรียนนี้ วันหนึ่งจะมีคนบอกว่ากู กูเคยมาแล้วเคยมาที่นี่แล้วดูดูลายนิ้วมือได้
พี่สามารถตรวจ ดี เอ็น เอ ได้เลย นะครับ คุณครูเขาต่อได้นะครับต่อเป็นรูปเป็นทรงได้นะครับที่เขาปั๊มไว้แล้วอ่า
อ่า ทำทำให้มันเป็นรูปใบไม้อ่ะทำให้มันเป็นรูปใบไม้อ่ะ
อ่าพยายามทำให้เป็นรูปใบไม้เป็นแฉกเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า
อ่า อ่าทำเป็นรูปใบไม้อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยครับต่อได้เนี่ยต่อลงได้ต่อลงได้จะได้รูปรูปดอกไม้
อ่าทำให้มันเป็นรูปใบไม้นะครับทำให้
อ่านี่นะครับนี่พี่วีที่ต่อแล้วนะ
เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเดี๋ยว
อ่า
เราจะทำกรอบรูปแล้วติดไว้ที่โรงเรียนนะครับว่าพวกเราเคยมากันแล้ว
อ่า ปั๊มลายนิ้วมือแล้วเดี๋ยวไปรับตั๋วโต๊ะต่อไปนะครับ
ดอกดอกแพงไหมครับเนี่ย ได้ดอกแพงไหมครับ
เออดอกก็สองบาทครับอ่า หลายเหลียวแล้วโอเคครับโอ้โห เชิญครับให้พี่ช่วยถือไว้ให้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าได้นะ ใครยังไม่ได้มาเช็คอินนะครับ ก็มาร่วมเช็คอินกันได้นะครับร่วมเช็คอินกันได้ นะครับอันนี้จะเป็นต้นอะไรเอ่ย นะครับอ่า ดอกนี้ยังไม่สมบูรณ์นะเนี่ยพี่ตึ๊บตึ๊บไหนอ่า
ทำเออทำเป็นต้นทำให้มันเป็นต้นทำให้มันเป็นใบไม้นะครับอ่า
อ่า
พี่ๆมาใครใครยังไม่ได้มาประทับตานะครับยืนยันว่า
นะครับ
เรามาที่นี่แล้ว
มาถึงแล้วนะครับที่สสชนี่ย่อมาจากอะไรศูนย์การศึกษา
ศูนย์การศึกษา ชาวไทยภูเขา
โอ้สสชนะครับศูนย์ การศึกษาชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง นะครับก็จะครอบคลุมโรงเรียนเกือบ
อ๋อ นิ้วเล็กอันนั้นนิ้วเล็ก
ครอบคลุมเกือบทุกโรงเรียนนะครับแล้วเขาก็จะไปตั้งกันเป็นบ้านผาแดงบ้านโบ๊ะซูรูนะครับบ้านเลอเทอร์คีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะเอาเลยครับ
โอ้ถนัดมากเลย
ถนัดใช่ครับเข้าทุกเดือนใช่ไหมต่อดอกนะ เราจะต้องไปส่งดอกกันทุกเดือนนะ พี่วุฒิ
เออแล้วยังมี
จะมีลายนิ้ว
พี่เราอีกคันหนึ่งนะครับลงไปอยู่ข้างล่างนะตอนนี้ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า
จะขึ้นได้หรือเปล่า
นะครับ
พี่เชต้องสตาร์ทรถเป็นคันสุดท้ายรองสุดท้ายนะ
แล้วก็ ใครยังไม่ได้ปั๊มใครยังไม่ได้ปั๊มประทับตาให้หน่อยอ่าใคร
ใครยังไม่ได้เช็คอิน
ไปกินพี่ติ๋มขอลากนะ
ขึ้นไปรอบนลานธรรมครับ
อ่ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่พักอยู่ด้านบนอ่ะรถจะออกแล้วนะครับรถจะออกแล้วนะครับเดี๋ยวไปรอด้านบนได้เลย
ขอลากไปแล้วกัน
คุณแนนมาคุณแนนมาเป็นส่วนหนึ่งในร่วมของการเช็คอินกับเราหน่อยครับ คุณติ๊กครับเชิญครับ มาเป็นส่วนหนึ่งกับทีมงานของเราด้วยนะครับ
ในห้องใช่ไหม
ครูวัดด้วยเนาะเรามาทำการเช็คอินนะครับณบ้านต้นไม้นะครับบ้านผาแดงเนาะเป็นต้นไม้ผาแดงเป็นต้นไม้แห่งความสุขเนาะที่พวกเราได้มาขอมอบกันครั้งหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตครับพี่เล็ก
เดี๋ยวผมจะไปเก็บของ
พี่เล็กครับ มีคนชาร์จโทรศัพท์ไว้ในห้องไม่รู้ว่า ลืมหรือเปล่านะครับใครชาร์จโทรศัพท์ไว้ในห้องไปดูให้หน่อยนะครับ
ได้ครับใครที่ชาร์จโทรศัพท์ไว้เนาะเดี๋ยวผมไปเก็บของนิดนึง
จะไประบายสีต่อ เรากลับมาดูใช่ไหม เรากลับมาดู อ่าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดู
เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตไปคุมเต็นท์ผมนิดนึงนะครับก็ ใครสามารถพูดได้อะ
Mistakes are stones that pave the path. Each stumble leads to a hearty laugh. The journey's long, but you're not alone. Each page you turn becomes your own.
Breathe in deep, let the calm
บายบายจ้า บายบายนะ บายบายค่ะ บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บายบายค่ะ
พร้อมรวมใจเป็นหนึ่ง ไปให้ถึงซึ่งจุดหมาย เราสหายเดินทางแด่น้องผู้ห่างไกล รวมแรงรวมใจคนละไม้ละมือ แม้เส้นทางลำบาก อุปสรรคไม่ยึดถือ เพราะมีใจตั้งมั่นปณิธานนั้นคือ สมุดหนังสือให้น้องเรียนได้เขียนอ่าน ผ้าห่มกันหนาว เสื้อผ้ารองเท้าเราแบ่งปัน น้องได้ตุ๊กตายิ้มเปื้อนหน้าพาสุขสันต์ ทุรากันดารไกลแค่ไหนใจไปถึง ข้ามป่าเขาลำน้ำไพร ไม่หวั่นไหวใจคำหนึ่ง ความโหยหาอาทรทุกบททุกตอนตราตรึง ให้ชวนคิดถึงทุกหัวใจที่ไฟงาม ผ้าห่มกันหนาว เสื้อผ้ารองเท้าเราแบ่งปัน น้องได้ตุ๊กตายิ้มเปื้อนหน้าพาสุขสันต์ ทุรากันดารไกลแค่ไหนใจไปถึง ข้ามป่าเขาลำน้ำไพร ไม่หวั่นไหวใจคำหนึ่ง ความโหยหาอาทรทุกบททุกตอนตราตรึง ให้ชวนคิดถึงทุกหัวใจที่ไฟงาม ให้เล่าใจเราอิ่ม แอบอมยิ้มเมื่อคิดตาม เราสหายเดินทางขอร่วมสร้างร่วมจดจำอนาคตงดงามของเด็กน้อยตามรอยความดี สหายเดินทาง
สองพันสิบสี่ หัวใจ กายปรีจิตที่บริสุทธิ์ สหายเดินทางสองพันสิบสี่ หัวใจ กายพลีจิตที่บริสุทธิ์ ล้อมรวมใจเป็นหนึ่ง
เดินทางปลอดภัยค่ะพี่
ไปให้ถึงซึ่งจุดหมาย เราสหายเดินทางแด่น้องผู้ห่างไกล รวมแรงรวมใจคนละไม้ละมือ แม้เส้นทางลำบาก อุปสรรคไม่ยึดถือ เพราะมีใจตั้งมั่นปณิธานนั้นคือ สมุดหนังสือให้น้องเรียนได้เขียนอ่าน ผ้าห่มกันหนาว เสื้อผ้ารองเท้าเราแบ่งปัน น้องได้ตุ๊กตายิ้มเปื้อนหน้าพาสุขสันต์ ธุระกันดารไกลแค่ไหนใจไปถึง ข้ามป่าเขาลำน้ำไพร ไม่หวั่นไหวใจคำหนึ่ง ความโหยหาอาทรทุกบททุกตอนตราตรึง ให้ชวนคิดถึงทุกหัวใจที่ไฟงาม ผ้าห่มกันหนาว เสื้อผ้ารองเท้าเราแบ่งปัน น้องได้ตุ๊กตายิ้มเปื้อนหน้าพาสุขสันต์ ธุระกันดารไกลแค่ไหนใจไปถึง ข้ามป่าเขาลำน้ำไพร ไม่หวั่ วันไหวใจคำหนึ่ง ความโหยหาอาทรทุกบททุกตอนตราตรึง ให้ชวนคิดถึงทุกหัวใจที่ไฟงาม ให้แล้วใจเราอิ่ม แอบอมยิ้มเมื่อคิดตาม เราสหายเดินทางขอร่วมสร้างร่วมจดจำอนาคตงดงามของเด็กน้อยตามรอยความดี สหายเดินทางสองพันสิบสี่ หัวใจ กายปรีจิตที่บริสุทธิ์ สหายเดินทางสองพันสิบสี่ หัวใจ กายพลีจิตที่บริสุทธิ์
สามสหายเดินทาง โอเค ขอเสียงปรบมือให้พวกเราด้วยครับ ครับครับ พวกเราลองแยกไปไหนนะเดินทาง